ถ้าเรายังมีหนี้สงฆ์อยู่ถ้าเรายังมีการประมาทในองค์พระรัตนตรัยอยู่คติของเรายังไม่ตรงอยู่ทิฏฐิของเราไม่วิสุทธิ์อยู่เราไปนิพพานไม่ได้เราจะเจริญพระกรรมฐานก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องที่อาจารย์เคยเล่าฟังไหมนะก็เรื่องที่หลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวันที่ท่านไปปรามาสหลวงปู่องค์หนึ่งที่นั่งแต่เย็บผ้าทั้งวันทั้งคืนท่านแค่คิดนะลูกนะแค่คิดนะแค่คิดว่านี่แค่คิดนะไม่ได้พูดออกมาจากปากเลยนะคิดว่าหลวงปู่องค์นี้เนี่ยหลวงตาองค์นี้ภาวนาก็ไม่เอาจงกรมก็ไม่เอาไม่เห็นทำอะไรเอาแต่เย็บผ้าเย็บผ้าว่างั้นเออแล้วจะบรรลุธรรมกันได้ยังไงท่านก็คิดอยู่ในใจของท่านนั่นแหละพอเสร็จจากนั้นปุ๊บท่านก็นั่งปกติท่านนั่งกรรมฐานหลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวันท่านนั่งกรรมฐานจิตท่านจะสว่างเรืองรองเป็นสีขาวแต่ท่านบอกตั้งแต่ท่านคิดตั้งแต่วันนั้นปุ๊บท่านก็ไม่รู้สาเหตุดอกแต่จิตของท่านมันดำมืดเป็นมัวหมอกเมฆสว่างก็ไม่สว่างเป็นดำเป็นสีดำมืดไปหมดเลยท่านก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรท่านก็ทิ้งเรื่องนี้ไปถึงหนึ่งปีนะหนึ่งปีเต็มๆที่หลวงปู่ท่านท่านแบบภาษาอีสานหนหวยมากแบบหงุดหงิดมากๆว่ามันเป็นเพราะอะไรท่านก็ไม่เข้าใจสุดท้ายท่านเลยไปเจอหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่ไปหาหลวงปู่คำดีหลวงปู่คำดีรออยู่หน้าวัดเลยนะรอเลยไปถึงไปกราบปุ๊บก็ท่านยังไม่ทันจะอ้าปากถามท่านก็บอกหลวงปู่ท่อนเลยว่าท่านเรียกหลวงปู่ท่อนว่ามาหามาหามาหาคิดให้ดีๆซิมหาไปทำอะไรผิดมาหลวงปู่ท่อนก็นึกไม่ออกเราไปนั่งคิดดีๆมหาทำอะไรผิดมาก็ยังคิดไม่ออกสุดท้ายหลวงปู่คำดีท่านก็เลยบอกว่าก็หลวงปู่องค์นั้นหลวงตาองค์นั้นไงที่เย็บผ้านั้นน่ะท่านมหารู้ไหมนั่นน่ะพระอรหันต์หลวงปู่ท่อนตายแล้วผมไปคิดปรามาสปรามาสหลวงปู่องค์นี้ไว้ว่าท่านไม่ยอมภาวนาเอาแต่นั่งเย็บผ้าว่าอย่างนั้นหารู้ไหมว่ามีตาหาวีแมวไม่นำซ้ำไปปรามาสท่านอีกแล้วผมจะทำเช่นไรก็ไม่ยากไปขอเข้ามาท่านแต่ท่านไม่อยู่แล้วนะครับปู่ท่อนก็ว่าอย่างนั้นไม่จะยากอะไรกู่ท่านอยู่ที่ไหนก็ไปที่กู่ของท่านกู่ทางอีสานเรียกว่ากู่ใช่ไหมก็คือเจดีย์ที่บรรจุอัฐิธาตุท่านปู่ท่อนก็เลยไปเลยห่มจีวรสังฆติอย่างดีถือดอกไม้ธูปเทียนอย่างดีไปขอเข้ามาเสร็จปุ๊บเมื่อขอเข้ามาเสร็จปุ๊บเวียนเทียนสามรอบวนอยู่สามรอบถวายทักษิณาวัตรสามรอบพอสามรอบเสร็จปุ๊บท่านก็นั่งสมาธิตรงนั้นเลยว่าหายไม่หายท่านก็นั่งเลยนั่งปุ๊บกำหนดลมพุทโธพุทโธไปไม่ถึงสามอึกลมหายใจสว่างวับเลยหลวงปู่ท่อนท่านก็เลยคิดอยู่ในใจว่าไอ้เราเนี่ยมีความประมาทในการใช้ชีวิตในความเป็นสมณธรรมไปปรามาสผู้ทรงธรรมทรงคุณคุณวิเศษระดับพระอรหันต์เลยจนก่อให้เกิดเองไม่สามารถเข้าสู่ฌานสมาบัติได้ตั้งเป็นปีเสียเวลาไปตั้งหนึ่งปีบัดนี้ท่านก็ว่าเลยนะบัดนี้เพื่อความไม่ประมาทอีกจะทำให้สุดแห่งทุกข์โดยชอบในวันนี้เลยตอนบัดเดี๋ยวนี้เลยหลวงปู่ท่อนท่านก็เลยกำหนดจิตเลยกำหนดจิตเสร็จปุ๊บท่านก็ดิ่งลงไปสู่ฌานสมาธิถึงที่สุดของกำลังของท่านลำดับจากนั้นปุ๊บท่านก็พิจารณาธรรมท่านเอารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ยเอามาแยกรูปแยกนามเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็มองลักษณะของรูปอะไรคือรูปอะไรคือนามเสร็จแล้วท่านก็เอาแต่ละอย่างนี้มาเข้าสู่พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทีละตัวทีละตัวทีละตัวอนุโลมและปฏิโลมไปเรื่อยๆเอาปัญญาของท่านที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นที่เกิดขึ้นจากฌานสมาบัติที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาเนี่ยปัญญาตัวนั้นเป็นปัญญาที่ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์และสว่างที่สุดสุขุมที่สุดลึกซึ้งที่สุดท่านก็มาพิจารณาสุดท้ายตูมท่านบอกว่ามันขันธ์ห้าร่างกายมันแตกมันดับเป็นสว่างใส สุดท้ายท่านก็ได้สำเร็จในวันนั้นหลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวันองค์นี้นี่นะตอนที่ท่านมาวิชัยยุทธคุณหมอหมอต้องผ่าตัดใส่เครื่องเขาเรียกใบพัดหัวใจท่านต้องใบพัดหัวใจต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจท่านท่านเป็นโรคหัวใจเขาต้องตัดไอ้เศษซี่โครงท่านออกแล้วมาวางไว้ตรงแท่นไอ้ไอ้ถาด ไอ้สแตนเลสหมอหันหลังตัดเสร็จปุ๊บมาวางทีละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นหันกลับมาดูอีกทีหนึ่งจากที่ตอนแรกเป็นกระดูก พอมาวางเสร็จปุ๊บหันไปอีกทีเป็นแก้วเป็นแก้วใสๆเลยนะคุณโยมทุกวันนี้มีหลักฐานอยู่ที่โรงพยาบาลพิชัยยุทธไม่รู้เขายังให้ดูเหมือนทุกวันนี้ไหมพระอาจารย์ได้เห็นกระตามาแล้วคุณปู่ท่อนเนี่ยจะคิดถึงท่านมากเลยท่านน่ารักมากท่านเมตตามากคิดถึงจริงๆท่านก็มรณภาพไปซะแล้วนิพพานไปแล้วพระอาจารย์ให้ท่านเสกแหวนให้แหวนนพรัตน์แหวนทองคำนพรัตน์ท่านเอาขึ้นหัวอยู่ท่านี้เลยแล้วก็ภาวนานั่งภาวนาสวดให้อะไรให้พอจะท่านเอนหัวปุ๊บของก็ร่วงต้องเอามือรับให้ทัน นะยังนึกถึงความเมตตานะท่านปู่เสกอาจารย์ได้สองสามครั้งแหวนนพรัตน์วชิรนพรัตน์เนี่ยโอ้พระอาจารย์ตั้งใจทำแหวนนี้ขึ้นมาให้ลูกศิษย์ได้เป็นกรรมฐานหลวงปู่ท่อนเมตตาที่ฐานจิตให้อย่างดีเลยพระระดับนี้โอ้หายากนะก็จึงเล่าให้ญาติโยมฟังว่าเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์การที่พวกเราได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์พระอรหันต์อริยบุคคลให้ระวังนะลูกให้ระวังพยายามอย่าประมาทใครมันจะเป็นเครื่องขัดมรรคขัดผลขัดอริยมรรคอริยผลของเราขัดฌานด้วยทุกวันให้สัพพังปราทังทุกวันหลวงพ่อสีดำเราฉลาดมากหลวงพ่อท่านเก่งมากท่านสอนพวกเรารู้จักสัพพังปราทังไปไหนก็สัพพังปราทังพระอาจารย์ทุกวันนี้ก็พาลูกศิษย์ทุกคนบอกพระอาจารย์นมัสการอะไรก็ตามมีสัพพังทุกที่เลยทำไมต้องสัพพังทุกวันทุกที่ล่ะเอา เราไม่รู้เลยเราเคยประมาทพลาดพลังล่วงเกินต่อใครมาเราจะรู้ไหมอ่ะก็สัพพังอปราทังสัพพังอปราทังก็ก็กราบขอพรสวดขอบารมีอะไรก็แล้วแต่พวกแกเถอะได้ไงก็ต้องสัพพังทุกที่อ่ะใครก็มาถามเราคนเรามันจะประมาทพลาดพลังได้ตลอดเลยเหรอเราจะไปรู้เหรอใจของเราจะไปรู้เหรอเรามีสติร้อยรัดใจตลอดเวลาเลยก็สัพพังไปทุกวันนั่นแหละนะเออวันเช้าเย็นเช้าทีหนึ่งเย็นทีหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ใจก็อย่าคิดใจก็ต้องตั้งสติใหม่ไม่ใช่สับพังตลอดแล้วก็ผิดกันมันอยู่ตลอดเรื่อยๆไปอย่างนี้มันก็ไม่ถูกมันก็ต้องแบบว่าเมื่อสับพังเสร็จปุ๊บก็ต้องด่าตัวเองต้องว่าตัวเองต้องเตือนตัวเองให้ได้ว่าอย่าชั่วอย่างนี้อีกอย่าเร็วอย่างนี้อีกอย่าประมาทอย่างนี้อีกอย่าไร้สติอย่างนี้อีกเนี่ยคือนี่คือนักปฏิบัตินะไม่ใช่สับพังทุกวันมันก็ผิดแม่งทุกวันจริงๆไร้สาระนะลูกไม่เอาอย่างนี้นะนักปฏิบัติต้องรู้จักแก้ไขคนจะไรมันชอบแก้ตัวคนชั่วมันก็ช่างติดของมันไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจมันเออเราต้องพิจารณาอยู่อย่างนี้